เก็บภาพบรรยากาศรุ้งกินน้ำมาฝากนะพี่น้อง ภาพบรรยากาศรุ้งกินน้ำ แต่ว่าอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดดอกครับ เห็นพอลางๆนี่ล่ะ ซึ่งตอนนี้ ฟ้าก็ครึ้มแล้วครับ บรรยากาศรุ้งกินน้ำนะพี่น้อง ลางๆบ่ค่อยเห็นปานใด โอ้ฟ้าร้อง นี่ครับ ลองซูมซูมมาให้เบิ่ง รุ้งกินน้ำพี่น้อง